กันทั้งคู่แล้วแล้วเราจะมีปัญหาอะไรแล้วก็อยู่เหมือนเดิมเหมือนก่อนที่เคยจะมีมามันก็จบปะ
ก็อยากจะอยู่เหมือนเดิมเหรอครับ
เออและและในส่วนปิดเปิดเนี่ยถ้า
คนคนไทยเนี่ยอยาก ก็ไม่อยากอยากมีสงครามไม่อยากมีอะไรนะ
ผมอ่ะเป็นคนที่ เป็นคนเห็นด้วยเพราะเพราะอะไรรู้ไหมผมอ่ะเป็นเป็นพรรครัฐบาลแล้วแล้วดูอยู่ในกระทรวงเกษตรพอปิดด่านปุ๊บราคามันมันสูงขึ้นเลยไงผมเลยผมเลยอยากให้ปิดแบบถาวรไปเลย
ทุกคนรู้จักบอยเขมรไหมครับทุกคน คือ อยู่ในโซเชียลเขาจะอาจจะพูดโผงผางเกรี้ยวกราดเนาะ ชอบต่อว่า ถึงพริกถึงขิงกับคนไทยเนาะ คนไทยหลายๆคนรู้จักเขา เพราะว่าเขาตอบโต้ คนไทยทุกคนตอบโต้ เออเขาออกคลิปวันละ สี่ห้า คลิป ออกมาตลอดตอบโต้คนไทยตลอด อืม ตอบโต้ค่าแรงตอบโต้น้ำมัน ตอบโต้ถนนตอบโต้สนามบิน เนาะ คือจ่าบอยนี่ตอบโต้ ทุกเม็ด คนไทยทุกคนก็รู้จักเขา แต่นี่คือเขาออกมา ใน ช่องเสวนาเนาะหรือว่าช่องไลฟ์สด ซึ่งมีคนไทย หกเจ็ด คน แต่ จ่าบอยพูด แบบไม่ผงผางเนาะ ไม่เกรี้ยวกราดเหมือนในคลิปทุกคนพอออกมาไลฟ์สด หรืออาจจะจ่าบอย พูดไม่ทันเขาหรือว่ายังไงเนาะหรือว่าเป็นนิสัยของจ่าบอยแบบนี้ หรือว่าโดนคนไทยสอนมวยจ่าบอย คือแบบนี้นะคนทั่วไปเขาก็เรียกว่าหลับกลางอากาศเนาะจ่าบอยนะหลับกลางอากาศ คือไปไม่เป็นเลย คือเก่งแต่ในคลิปพอออกมา ต่อหน้า คุยต่อหน้ากันเลย จ่าบอย พูดไม่ได้ เออเอออะอะเนาะ เขาก็คุยกันหลายเรื่องทุกคนเรื่องน้ำมันเนาะเรื่องน้ำมัน เรื่องมันสำปะหลัง ปัญหาปิดด่านมันเป็นยังไงเนาะคือปัญหาปิดด่านแล้ว มันประเทศไทยราคาแพงขึ้นเนาะราคาแพงขึ้น อืม แล้วก็ค่าน้ำมันอยู่กัมพูชา มันก็แพงขึ้นทุกคนแพงขึ้นนิดนึงเนาะคือจ่าบอยวันนี้ ดูเขาก็เรียบๆนะทุกคนดูเขาจ่าบอยก็ เขาก็เป็นคนเรียบๆหรืออาจจะ พูดไม่ทันคนไทยเนาะทุกคน บ่าวต้นก็เหมือนกันแหละถ้าถ้าคุยกับ คนคุยเก่งกว่าบ่าวต้นบ่าวต้นก็จะ ประมาณนี้แหละทุกคน อืม เนาะบ่าวต้นจะให้ดู คลิปเต็มๆเขาทุกคนต้นจะให้ดูคลิปเต็มๆเขา
อะไรแล้วก็อยู่เหมือนเดิมเหมือนก่อนที่เคยจะมีมามันก็จบปะ
อืม
ก็อยากจะอยู่เหมือนเดิมเหรอครับ
เออและและในส่วนปิดเปิดเนี่ยถ้า
คนคนไทยเนี่ยก็อยาก ก็ไม่อยากไม่อยากมีสงครามไม่อยากมีอะไรนะ
ผมอ่ะเป็นคน เป็นคนเห็นด้วยเพราะเพราะอะไรรู้ไหมผมอ่ะเป็นเป็นพรรครัฐบาลแล้วแล้วดูอยู่ในกระทรวงเกษตรพอปิดด่านปุ๊บราคามันมันสูงขึ้นเลยไงผมเลยผมเลยอยากให้ปิดแบบถาวรไปเลย
ครับ
ราคามันเราเนี่ยมันมันมันเขมรมาถูกกว่า เพราะเขาถูกกว่ามันทำให้ราคามันของเราอะดิ่งลง
ครับ ตอนตอนตอนนี้มันมันสดเท่าไหร่ครับราคา ฝั่งโน้น
เออผมผมไม่แน่ใจณณวันนี้ผมผมไม่แน่ใจครับพี่
แต่ฟังฟังผมนี่เพิ่งเช็คเมื่อ เออสามสี่วันที่แล้วก็ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสองบาทกว่าๆนิดหน่อย
โลโลละสองบาทเหรอ
ตัน
ใช่ครับ
ต่อตัน
ตันสองพันห้า
โลละโลละโลละ
แล้วแล้วพื้นที่ตรงนั้นใครเป็นเป็นเป็นนายทุนจากจากประเทศอะไรของกัมพูชาเองไหม
ก็ตอนนี้ก็มีนายทุนที่เป็นกัมพูชาเนี่ยเยอะ
กัมพูชาใช่ไหม
โรงงานโรงงานที่ ผลิตปูนแล้วก็พวกเครื่องดื่มพวกอะไรต่างๆแล้วก็เป็นบริษัทของกัมพูชาทั้งหมดนั่นแหละ
กัมพูชาเองไม่มีจีนใช่ไหมครับมีจีนนะมีจีนก็มาลงทุนนะ
นะ ทีนี้ ก็ก็มีบ้างครับเป็นโรงงานที่เขา จ้างผลิต แล้วก็โรงงานที่เกี่ยวกับพวกไอ้เย็บปงเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
งานรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ก็มีที่จีนที่เขามาสร้างโรงงานแล้วก็ผลิตแล้วก็ส่งไปประเทศนอกอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วน้ำมัน
โรงงานที่
น้ำมันอ่ะ
ที่
เออราคาน้ำมันนะถ้าไม่ได้ส่งไปจากไทยแพงไหม
เออแล้วน้ำมันอ่ะ
ไม่ไม่ได้เดือดร้อนเลยครับ
ไม่เดือดร้อนน้ำมัน
นะ นี่คือ
มีกลั่นเองไหมที่กัมพูชามีกลั่นเองไหม
ลิตรลิตรเท่าไหร่ตอนนี้ลิตรเท่าไหร่ที่เขมรนะ
มีโรงกลั่น
ลิตรเท่าไหร่ล่ะ
ล่าล่าสุดนี่ถ้าเป็นเก้าห้านี่ก็
คือ
มัน
ลูกลูกลูกพลเอกเตียบันเนี่ยพี่สยามเนี่ยเขาแข่งรถอยู่กับพวกผม แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นพีซใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนพี่ภัยเดี๋ยวถามเรื่องน้ำมันก่อนอยากรู้ว่าที่บ้านที่เขมรนะลิตรเท่าไหร่เออเอออยากรู้ลิตรเท่าไหร่
จากจากที่ก่อนที่จะงดนำเข้าแล้วก็ราคาปัจจุบันเนี้ย ราคายังเท่าเดิมอยู่ครับ
เท่าไหร่ล่ะ
ก็ลิตรละถ้าคิดเป็นเงินบาทนะครับเก้าห้าก็ประมาณสามสิบกว่าบาทนี่แหละ
เอ้ยถูกกับเราอ่ะ ถูกไหมถูกกับเราไหม
ราคาราคาราคาเงินเรท
สามสิบเท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่ประมาณสิบสามสิบเท่าไหร่
ถูกถูกกว่า ถูกกว่าอยู่แล้วด็อกเตอร์
ของเรามีเข้ากองทุน
ให้หน่อยนะสี่พันห้าร้อยเรียลอ่ะ
กองทุนเรามีเข้ากองทุน
ของเรามีเข้ากองทุนไปสิบเปอร์เซ็นต์ไงมันถ้าบวกกับ
มีกองทุน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ราคาที่เขาไอ้นี่เข้ามาก็ราวๆนั้นนะ
อ้าวไม่ใช่เราจะได้ไปปั่นได้ปั่นว่าราคาน้ำมันเขาถูกกับเรานะเอ้ย แล้วถามคุยเขาดีๆจะได้เจาะความรู้จากเขาเป็นมิตรกับเขา
เรามีเข้ากองทุน
เธอถามเลยอ่ะเราเธอถามเป็นประโยคประโยคไปอ่ะถามเลยถามเลย
เออฉันถามสั้นๆเธอถามยาวเหมือนกับจะไปด่าเขาไม่ใช่ถามให้เธอแล้ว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 เธอรู้คิดคิดว่าไอ้การที่เราไปเอาไปลุกล้ำเธอเราอยากได้อะไร เขามีคุยกันไหม
เอาทุกคน
อยากได้ดินแดนเอาไปทำอะไร เธอคิดว่าฉันจะเอาไปทำอะไร
ก็เอาให้เยอะๆไง
เอาไปทำไมเยอะๆบ้านฉันก็มีเยอะแยะบ้านเธอน้อยกว่าฉันอีก บางทีมันต้องคิดนะคิดคิดว่าเออมันจะเอาไปทำไมก็คือมีแต่ป่า
คนบ้านผมก็งงนะ
คือคุณบอยคุณบอยรู้ไหมปราปราสาทในประเทศไทยอ่ะมีเยอะกว่าของ
ว่า
บ้านฉันก็สวยกว่าบ้านเธอด้วย
ที่กับ ใช่แล้วแล้วก็ทุกปราสาทที่เรามีอยู่อ่ะเราบูรณะจนมันสมบูรณ์นะไม่ได้เป็นแบบซากปรักหักพัง
แล้วแล้วแล้วเธอเธอรู้ไหมเพลงอ่ะเพลงอ่ะ
ซากปราสาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเราเราจะไปต้องการซากเอ่อพวกปราสาทของคุณทำไมอ่ะ
เพลงอ่ะเพลงเพลงไอ้ที่นักมารีเต้นอ่ะ
ถ้าบอกว่าเราอยากได้ปราสาทของคุณ
ไม่ใช่หรอกมันเป็น
แต่ตรงเนี้ยแหละ
ป่าไม่มีอะไรเลย
ดินแดนนะถึงถึงถึงว่าไงคือ
เอาไปทำไม
ใช่
คนบ้านผมนี่นะ เขาอยากให้ไป ไอ ซี เจ เนี่ยเพื่ออะไร เพราะว่าเขาไม่อยากทะเลาะ
ไอ ซี เจ คืออะไรเดี๋ยวบอกก่อน ไอ ซี เจ คืออะไร
เขาศาลโลกไง
ศาลโลก
ศาลโลกศาลโลก
และและศาลโลกนี่ใครเป็นคน
นี่นี่ผมบอก
ไอ
ตัดสิน
เลยนะผมบอกบอกพี่บอยเลยนะว่า
ไอซีเจมันไม่ใช่ศาลโลกคุณคุณบอยไอ
เดี๋ยวฟังฟังฟัง
อันเนี้ยผมบอกพี่บอยเลย
ซีเจ มันคือศาลระหว่างประเทศ
ตัวแทนของรัฐบาลไทยว่ากูจะไม่ไปศาลโลก
เนี่ยฉันจะเล่าให้เธอฟัง
มุมมอง มุมมองของคนกัมพูชาเนี่ย เขาก็อยากหาที่สักที่หนึ่ง ที่เป็นตุลาการหรือเป็นศาลเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตัดสินมาเนี่ย
คืออย่างนี้
จะเซียหรือจะอะไรเนี่ยก็คือพร้อมที่จะรับที่จะยอมรับทุกอย่าง
ผมน่ะผม
แต่แต่ให้มันจบ
ผมมาเข้าใจผมเข้าใจคนกัมพูชาคือคนไทยทุกคนเธอฟังฉันอย่างนี้ว่ากัมพูชาเขาเขาเคยมีเคยมีพ่อที่เป็นฝรั่งเศสมาก่อนเวลาเขาทะเลาะกันน่ะเขาก็ให้พ่อมาปราบมามาอะไรต่างๆเนี่ยได้ ถูกไหม
มันมันมันสมัยก่อน
เออนั่นเมื่อสมัยก่อนแต่มันก็เป็นแบบนี้คือสุดท้ายแล้วไม่ได้ก็ต้อง
นี่ทุกคน เนาะ คือ จ่าบอยอ่ะ เขาบอกว่าคนกัมพูชาอยากจะให้คนไทยไปอะไรอ่ะ ศาลระหว่างประเทศเพื่อตัดสิน เนาะ ไม่อยากทะเลาะทุกคนคิดว่ายังไงทุกคนเนาะ ก็คลิปนี้ก็แสดงให้เห็นถึง นิติภาวะ ของจ่าบอยแล้วก็คนไทยทุกคนคือจ่าบอยเข้ามาในคลิปนี้ พูดไม่ออกเลยเนาะแล้วก็แสดงให้เห็นถึง จ่าบอยถ้านิสัยจริงๆเขาแล้ว เข้ามาในวงเสวนาแล้วเขาก็ไม่ได้เกรี้ยวกราดเหมือนอยู่ในคลิปเนาะ เหมือนอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาเหมือนเขาตอบโต้คนไทย ทุกคนนี่ก็คืออีกหนึ่ง อี พี ที่ วงเสวนาอยู่ในไลฟ์สดของพี่ๆคนไทยเนาะบ่าวต้นก็ขออนุญาตพี่ๆคนไทยเนาะทุกๆคนเนาะ จะนำคลิปมาให้พี่น้องได้ดูกันเนาะว่าจ่าบอยมีความคิดเห็นยังไงเนาะพี่น้องคนไทยมีความคิดเห็นยังไงครับทุกคนสวัสดีครับผม